เอาละครับ ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเอ่อ Star Jojo ที วี นะฮะก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาตามชื่อคลิปนะฮะแล้วก็จะมารีวิวเอ่อตัวละคร ที่ตัวละครในอนิเมะ เอ่อที่อยู่ในแมป เอ เอ ดี ใช่ครับชื่อย่ออย่างนี้ เอ ดี โอเค อ่ะเอ่อเรามาเริ่มจากเอ่อตัวที่คุณนั้นเห็นแล้วก็คนรู้นะฮะก็จะเป็นโกคูจากเรื่องดราก้อนบอลนะ เอ่อเป็นร่าง Ultra Instinct นะฮะก็สำหรับใครที่ไม่เคยดูร่างนี้ก็ สามารถพิมพ์เข้าไปใน YouTube ได้ว่าโกคูผมขาวผมก็ไม่แน่ใจผมก็ไม่ได้ดูมานานละ แต่คิดว่าร่างนี้มันโหดมากนะครับในอนิเมะนะไม่ใช่ในเกมนี้นะ แต่ก็พลังก็โหดนะฮะ ก็สำหรับการทำเจ้าโกคู Ultra Instinct นะหรือว่า เอ็ม ยู ไอ นะครับ ก็ เราก็ต้องใช้เอ่อดราก้อนบอลนะซึ่งดราก้อนบอลหน้าตาเป็นยังไงนะก็คือนี่นะครับดราก้อนบอล นี่นะดราก้อนบอล เนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะที่ลูกสีเหลืองๆนะฮะก็จะไม่รู้นะ ก็ประมาณนี้นะมามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าสำหรับ เอ ดี ก็เปลี่ยนแมปใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ ตอนแรกว่าจะอัดคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วแต่ ต้องดูก่อนนะโอ้ดูดูจุดดูจุดรับ drop ละโลกากะครับดู โอ้ดูดิคุณดูดิคนมันเป็นต้นเลยอะ เนี่ยครับทุกคนเนี่ยแหละต้นโลกะครับทุกคน เออมันเหมือนอ่าแมปแมปหนึ่งที่ชื่ออะไรนะอ๋อโปรเจกต์โจโจ้ อ่าน่าจะใช่แบบนี้แหละต้นไม้แบบนี้เลยทุกคน แต่น่าจะทำดีกว่านะทุกคน นี่นะเมืองก็จะเป็นเมืองคล้ายๆของเมืองญี่ปุ่นนะฮะเอ่อประมาณบ้านทรงญี่ปุ่นสมัยก่อนนะฮะ นี่นะ ร้านค้าก็จะเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็อันนี้ไม่รู้อะทุกคน ขอคุยแป๊บ อ๋ออันนี้ที่ฝาก Stand นะแล้วก็มีเจโรโน่แล้วก็ แล้วก็ Stand แล้วก็ที่ฝาก Stand อีกอันหนึ่ง แล้วก็อันนั้นน่าจะเป็นหน้าที่ขายโอเค สำหรับแบบใหม่นี่ก็ถือว่าสวยดี ก็สำหรับการตกแต่งก็จะเป็นบ้านญี่ปุ่นสมัยก่อนแล้วก็จะมีพวก เอ่อต้นซากุระนะฮะแล้วก็จะเอ่อมีบ้านแบบนี้นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้นะเออมันก็เข้าไม่ได้นะ ก็ถือว่าเท่มากเลยนะ ก็ตอนนี้ยังเป็นอีเวนต์คูณห้าอยู่ ใช่ไหมโอ้ยังคูณห้าอยู่ ป่ะยังคูณห้าอยู่ก็มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็มาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า เอาละครับทุกคนสรุปหาดัมมี่ไม่เจอนะฮะก็ ต้องเอาอีกรหัสหนึ่งนะฮะผมมาเล่นนะฮะก็คือเอาอีกตัวรหัสหนึ่งมาต่อยเล่นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องเอ่อต้องยืมตัวของตัวเองอีกรหัสหนึ่งมารีวิวนะฮะ ซึ่งอีกรหัสหนึ่งที่ผมเล่นในโทรศัพท์นะฮะก็จะแหลกๆหน่อย นี่นะก็จะแหลกๆหน่อยมาเริ่มจากการต่อยธรรมดา damage ทีละแปดนะครับทุกคนต่อยรัวนะต่อยรัว damage ทีละเจ็ดนะฮะ เจ็ดทีละเจ็ดนะฮะต่อยต่อยแรงไม่ได้ ก็ประมาณนี้นะฮะ ต่อยแรงไม่ได้นะทุกคน ก็คือ จะจะต้องเอ่อ จะต้องหาตัวถึกๆนะฮะทุกคน ซึ่งผมไม่มีซึ่งผมไม่มีหรอกนอกจากเคียว ก็กด R นะฮะกด R ที่มีที่ละสามสิบห้านะฮะ สามสิบห้านะฮะก็ cooldown ก็ไม่นานมากต่อยนะ โอเคนะครับทุกคน กดท่าทีนะเอาเอาท่าทีไม่ติด ท่าทีไม่ติดไม่เป็นไรท่า Y ไม่มีเอาท่า F แล้วกันทำไม่ทำไม่ท่าไม่โดนด้วย สวยพี่สวย ท่า G เป็นโค้ดแล้วมันก็ติดลิขสิทธิ์ด้วย ท่า Z เป็นการบินนะครับ จะบินได้แต่บินไม่ได้ตลอดไปนะต้องจะต้อง drop จะต้องมีจะต้อง drop แล้วก็รอ cooldown นะ ก็กด B เป็นการ warp นะก็ cooldown นี่ก็ช้าอยู่พอตัวนะฮะ โอเคมากดท่า T ได้ละ ไม่โดนด้วยอ่าเอาสิ กดท่า F แล้วกันนะทุกคน ถ้าจะโดน นั่นโดนโอเคแล้วท่านี้ damage นี่ก็โคตรแรงนะทุกคน ก็เอ่อสำหรับโกคู เอ็ม ยู ไอ เนี่ยสำหรับ เอ็ม ยู ไอ หรือว่าโกคูอันต้าสติงเนี่ยก็มีประมาณเท่านี้นะ ก็สามารถนำมาลองเล่นกันได้นะถึงมันจะดู กระจอกกระจอกหน่อยก็เถอะนะทุกคนก็ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้แล้วก็คุ้มค่ามากนะ ก็คุ้มค่าแก่การ เอ่อรอคอยนะก็ท่า F เนี่ยถือว่าแรงแล้วก็เอ่อมีท่าหลักของมันอยู่นะ ก็คือท่านี้นะฮะเดี๋ยวผมจะบินไปหาตัวนะเพราะผมไม่อยากเดินนะมันแหลกนะฮะกดท่า H นะ เออทุกคน แล้วนะเออก็เป็นเสียงในโทรศัพท์นะเพราะว่าผมเอาโทรศัพท์ไปข้างๆนะ ก็กดท่า H จ้าฮะแรงมากครับแรงมาก แรงแรงมาก ก็คือก็ถ้าเกิดโดนท่านั้นท่าเดียวก็คือตายเลยนะฮะ cooldown เนี่ยก็อยู่ที่สี่สิบกว่าวินะฮะเกือบหนึ่งนาทีนะฮะ ก็ก็มีประมาณเท่านี้แหละมั้งครับ ก็หมดแล้วสำหรับโกคูอันต้าอิสติงฮะต่อไปไปเป็นต่อไป เอ่อผมจะตัดไปตัวต่อไปเลยนะครับ มาละ หลังจากไปเอ่อ จัดการภารกิจอะไรเยอะแยะนะฮะ ตอนนี้ผมก็ให้เคียวตัวผมอีกรหัสหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งยุ่งยากมาก ก็คือตัวมันค่อนข้างแหลกนะในโทรศัพท์ผมเล่นนะโทรศัพท์ก็รุ่นเก่ามากละ มาต่อไปมาที่เดกุดีกว่าครับ อ่า เอ่อสำหรับชื่อ Stand ก็ One for All นะครับ ก็มิโดริก็ เขาชื่อว่าเดกุนะฮะ ก็สำหรับเอ่อเจ้าอนิเมะตัวนี้นะฮะ เจ้าคนนี้นะมาจากเรื่อง My Hero Academia นะฮะเขาชื่อเดกุนะฮะ เดกุชื่อเล่นของเขานะ ชื่อที่เอ่อเพื่อนของเขาเนี่ยชื่อบาคุโกเนี่ยตั้งให้ เอ่อแล้วเขาเนี่ยก็ชื่ออะไรนะ อืม เดกุนั่นแหละ นั่นแหละเดกุ เดกุนั่นแหละ อ่ะ นั่นแหละ ก็ตอนแรกเนี่ยเปิดมาพระเอกเนี่ยจะไม่ได้เอ่อจะไม่มีอัตลักษณ์นะฮะจนเอ่อมีออไม้นะมาช่วยก็คือออไม้ก็คือนั่นแหละ ไปหาดูกันเอาเองแล้วกัน ผมขี้อธิบายเดี๋ยวหาว่า spoil นะฮะ ก็ เอ่อใครอยากเอ่อใครอยากดูก็พิมพ์ไปนะฮะอ่า My Hero Academia นะฮะเอ่อแต่ว่าปัจจุบันนี้มีถึงภาคที่สี่นะฮะไม่ก็ภาคสามนะประมาณนี้ถ้าเกิดเขาพูดผิดอะไรก็ขออภัยด้วยมาเริ่มที่กดคลิกธรรมดาดีกว่ากดคลิกธรรมดา damage ที่ห้านะครับ กด E นะฮะกด E damage ทีละศูนย์จุดห้านะฮะแต่น่าจะต่อยไปเรื่อยๆนะฮะโอ้ไม่ไม่เรื่อยๆไม่เหมือนโกคูครับโกคูเนี่ย damage แรงนะเลือดน่าจะเยอะกว่าโกคูนิดหน่อยนะก็คือจะสองร้อยห้าสิบนะฮะ นี่นะ ไม่รู้นะว่ามันแรงหรือว่าตัวเคียวเนี่ยมันถึกเพราะว่าเคียวเนี่ยมีดามเพราะว่าเคียวเนี่ยเพราะว่าตัวเคียวเนี่ยมีเลือดถึง เอ่อสี่ร้อยนะฮะก็คือว่าถึกมากนะฮะก็มากด R นะฮะปุ๊บ เป็นการซีแมนนะก็คือท่าของเขาอยู่แล้วครับ ไม่ไงซีแมนซิ ธรรมดา โอเค ปุ๊บ เออตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่เข้าใจมากนะกด E นะกด R กด R เป็นการซีแมนนะฮะเหมือนเดิม กด T นะฮะ กด T กด T มันยังไม่ได้อะกด คนก็ มา สำหรับเจ้าเอ่อเดกุนะฮะ กด R อีกรอบนะ โอ้คราวนี้อ๋อคราวนี้สิบเปอร์เซ็นต์แล้ว การต่อยก็น่าจะเพิ่มขึ้น อ่ากดกด R ไปแล้วนะฮะกด T ปุ๊บ โอเคเป็นการยิงนะฮะยิงกระสุนยิงคล้ายๆกระสุนลมไหมครับทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจนะไม่ได้ดูมานานแล้วถ้าเกิดใครถ้าเกิดผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับก็เดกุนะครับผมไม่ได้ดูมานานละเรื่อง My Hero นะ กด F นะ โอเคกด F เป็นการต่อยต่อยแบบซีแมส damage สามห้านะฮะ โอเคติดลิขสิทธิ์นะฮะท่านี้ โอเคครับกดท่า H เป็นการเอ่อ น่าจะเอ่อเปิดโหมด Full Cowling นะน่าจะประมาณนั้น ก็ต่อยเหมือนเดิมแหละครับก็ไม่มีอะไร นี่กดท่า T กดท่า C กดท่า V กดท่า H J โอเคไม่มีแล้วทุกคน ก็สำหรับ ต้องกด X นะทุกคนต้องกด X ตอนนี้ผมขึ้นเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะต่อยทีละเจ็ดจุดห้านะฮะตอนนี้ต่อยแรงกว่าโกคูนะปุ๊บยิงปุ๊บ แต่การใช้อะไรแรงๆเนี่ยก็ต้องแลกมากับเลือดนะครับก็คือเดกูนะ ก็เป็นอัตลักษณ์เนี่ยคล้ายๆออไมนะฮีโร่อันดับหนึ่งนะแต่ว่าการฝึกของเขาเนี่ยจะทำให้เขาบาดเจ็บด้วยนะครับสำหรับตอนสำหรับ เอ่อในตอนแรกๆนะก็จะทำให้เขาบาดเจ็บนะฮะก็ หาดูเองอนิเมะเรื่องนี้ก็โคตรสนุกเลยครับทุกคน นี่นะก็คือจะบาดเจ็บนะฮะ แต่เป็นนี่ฮะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ต่อยเดียวสองฮะดูดูดูเลือดผมดูเลือดผมดูเลือดผม เฮ้ยดีเลย เฮ้ยชื่อแม่ชื่อ ปึ้ง แตก โอ้ทุกคนคือแม่งโคตรเท่ทุกคน เปิดนะฮะเปิด full cowling นะฮะไอเปิด เปิดเป็นห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็กดแล้วก็กด H นะซึ่งตอนนี้ยังกดไม่ได้ เออท่าเมื่อกี้เนี่ยสำหรับใครที่สงสัยเนี่ยก็เป็นท่าที่ตอนที่เดกูเนี่ยได้ไปเข้าค่ายนะฮะตอนในภาคสองนะครับแล้วก็ได้สู้กับอัตลักษณ์นะฮะกล้ามเนื้อนะฮะ เอ่อนั่นแหละครับก็ช่วยช่วยเด็กคนคนหนึ่งนะฮะแต่เขาเนี่ยค่อนข้างเกลียดฮีโร่นะฮะก็คือก็ไปหาดูเอาเองเหมือนกันกูก็ spoil แค่นี้แหละครับทุกคน ก็เขาเนี่ยได้ใช้พลังทั้งหมดที่มีนะก็คือ One For หมัดเดียวนะประมาณหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะเอ้ยไม่ใช่ดิ หนึ่งถ้าไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะทุกคนไปหาดูกันเองแล้วกัน ก็สำหรับสำหรับปัจจุบันนี้เอ่อเดกูสามารถเปิดเอ่อ One For ได้ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะ ก็คือแม่งต่อยโคตรแรงเลยทุกคนนี่นะ แปลงร่างฮะกด H นะแล้วกด X อีกรอบหนึ่งกด X แล้วก็กด H เดี๋ยวโอเคกด X โอเคตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ปุ๊บปึ้ง ต่อยดูต่อยดูต่อยอี นี่ไงซื้อแม่ซื้อ นี่ฮะก็คือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะวิ่งโคตรไม่เร็วเท่าไหร่นะทุกคน ก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ มา วันเวหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ซื้อแม่ซื้อเอา อ๋อ โอเค One For หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เร็ว One For หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ โอเคเอาเถอะสำหรับเดกูก็ใช้ท่าพวก smash อะไรพวกนี้ร่างกายเขาจะบาดเจ็บนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็จริงๆมันก็มีตัวละครอีกตัวนึงนะคือไซตามะนะฮะซึ่งไม่มีท่าอะไรหรอกทุกคน ก็คือตอนนี้ยังหาผ้าคลุมไม่ได้นะก็ช่างมันเถอะก็ ทุกคนก็เอ่อไปลองหาลงหาเล่นกันเอาเองแล้วกันสำหรับเดกูนี่ต้องใช้เอ่อทรงผมของออไมนะครับถึงจะทำได้นะครับก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ต้อง เออ ก็ต้องรอติดตามกันรอติดตามชมคลิปต่อไปจากผมนะ ก็ถ้าใครไม่อยากพลาดเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับอยากให้สอนทำอะไรก็บอกนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ผมอาจจะอัดแบบอื่นแล้วก็ได้นะ หลังจากคลิปนี้ออกไปนะ ก็คือมันเอ่อมันค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรนะครับ ทุกคนก็คือเอ่อมัน Stand เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนะครับ ซึ่ง Stand บางตัวเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันเก่งไหมแต่ว่า คลิปท้ายเนี่ยคลิปหน้าเนี่ยน่าจะยังอัดแบบนี้อยู่นะ ถ้า ถ้าผมคิดคอนเทนต์ออกนะ ก็จะยังอัดแบบนี้อยู่ แต่ถ้าผมคิดอะไรไม่ออกก็คือไม่อัดแบบนี้แล้ว ก็คือจะไปอัดแบบอื่น อาจจะเป็นพาราโนมิก้าก็ได้ เพราะว่าตอนนี้มันมีอัปเดตแบบใหม่นะฮะ ก็บางคนที่อาจจะอยากดูผมเล่นพาราโนมิก้าก็ต้องขออภัยนะ ก็คือผมเนี่ยก็อยากอัดแบบนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับ เพราะว่ามันก็เป็น map แนวโจโจ้ที่ดีอีก map หนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้คูณห้าสามารถเข้ามาเล่นแล้วก็เข้ามาทำ Stand อะไรได้มากมาย แล้วแบบใครเนี่ยที่อยากให้ผมสอนทำอะไรเนี่ย ผมก็จะสอนให้หมดเลยนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็สำหรับ map นี้นะแบบนี้อย่างเดียวนะครับ ไม่เอา map อื่นนะครับ ก็ map อื่นเนี่ยตอนผมอัดเนี่ยค่อยค่อยนะหรือว่าถ้าเกิดอยากให้ผมสอนทำอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ได้แต่ก็ต้องคอมเมนต์ map ด้วย ถ้าเกิดไม่ใช่ map นี้ก็ต้องคอมเมนต์ แบบ
On vacation, you got pretty green eyes, I can see them dollar signs, girl. Oh yeah. I heard that you addicted to them Xans now, girl. Go ahead with your sleepy ass. Go ahead, go ahead. Shawty, give me a reason. You know that I'm leaving. Give me one reason. You know that I'm leaving. I know how to please you and it's